จริงๆก็ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้อยากเป็นศัตรูอะไรกับใคร ก็ดีนะที่พี่หนุ่มต่อสายหาอะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าเกิดไม่ต่อสายหาประเด็นนี้มันคงไม่จบ หอมก็คงแบบโดนซัดอยู่ฝ่ายเดียว ก็อยากให้มันมันจบ เพราะว่าตอน ห้าหก ปีที่แล้วเราเจ็บตัวมากจริงๆ แล้วเราก็หลอนกับการที่แบบถูกตราหน้าว่าเป็นแชร์ลูกโซ่ ความรู้สึกเก่าๆมันเจ็บปวด ถ้าพี่หนุ่มไม่ต่อสายหาอาจจะโกรธ เพราะว่าหอมก็จะโดนอยู่ฝ่ายเดียว พอถูกขุดขึ้นมา เรามีอะไรที่เราผิดหรือเราอะไรที่ผิดพลาดอีกไหม แต่จำได้ว่าเราเคลียร์ไปแล้วจริงๆ อีเวนต์หอมถูก cancel จริงๆก็ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้อยากเป็นศัตรูอะไรกับใคร ทั้งนั้นไม่อยากแบบผิดใจกับใครนะคะ แต่บางครั้งอ่ะเราก็ต้องแบบออกมาปกป้องตัวเองนิดนึง เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เหมือนแบบคาราคาซังเรามาโดยตลอดทุกครั้งเกิดปัญหาอะไรเราจะกลายเป็นคนที่ถูกเหมือนเป็น case study ที่เอามาเปรียบเทียบทุกครั้ง แล้วก็เออก็ดีนะที่พี่หนุ่มต่อสายหาอะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าเกิดไม่ต่อสายหาประเด็นนี้มันคงไม่จบ หอมก็คงแบบโดนซัดอยู่ฝ่ายเดียวอะไรเงี้ย พอพี่หนุ่มพูดเราก็มีโอกาสได้แก้ต่างเหมือนกัน ให้สังคมรับรู้ว่าเอ่อธุรกิจตัวแทน เอาจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจตัวแทนหรือธุรกิจขายตรงอ่ะ มันเป็นธุรกิจที่ผิดกฎหมาย เอ้ย ขอโทษ <laughs> มันเป็นธุรกิจที่ถูกกฎหมายนะ มันมันถูกกฎหมาย มันสามารถทำได้ แต่ทีนี้ว่าใครจะซิกแซกหรือทำอะไรอย่างเงี้ยที่มันแตกต่างก็ว่ากันเป็นเคส by เคส แต่สำหรับของหอมอ่ะ แล้วก็กับเพื่อนดาราในยุคนั้นอ่ะ เราไม่ใช่แชร์ลูกโซ่จริงๆ แล้วก็เราก็เคลียร์ตัวเองไปแล้วเมื่อ ห้าหก ปีที่แล้ว ก็อยากให้มันมันจบ เพราะว่าตอน ห้าหก ปีที่แล้วเราเจ็บตัวมากจริงๆ เราก็ hurt แล้วเราก็หลอนกับการที่แบบถูกตราหน้าว่าเป็นแชร์ลูกโซ่ ก็ไม่ได้อยากจะให้มันกลับมาอีกแล้ว เพราะความรู้สึกเก่าๆมันเจ็บปวด
เออแล้ว
อ่า แล้วก็มันก็จะมีผลต่อภาพลักษณ์เราด้วยค่ะ
แล้วพอเขา เอา
จุดประเด็นนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
จุดประเด็นนี้ขึ้นมาอีกครั้งเรา ตกใจช็อกหรือว่า
ครั้งแรกไหมที่พอเขาพูดออกมาว่ามีดาราสามคน
ก็รู้สึกใจคอไม่ดีแหละ เอาจริงๆพอ เอาจริงๆตั้งแต่มีเรื่อง The iCon ขึ้นมาถูกปะคะ ดาราทุกคนตอนเนี้ย เราคุยกันว่า เฮ้ย เราต้องเลือกรับงานยังไง เพราะขนาด The Icon Group เป็น เป็น เป็นบริษัทที่ใหญ่มาก แล้วเขาดำเนินการมาหลายปี เอาตรงๆไม่มีดาราแบบ สมมติถ้าเขาเรียกของไปอีเวนต์อ่ะ หอมไม่มีทางรู้หรอกว่านี่คือถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมาย ในเมื่อเขาดำรงมาหลายปี แล้ว แล้วดาราเวลาจะรับงานทีเราต้องมีเกณฑ์อะไร เพราะเวลาเรารับงานอ่ะ เราจะดูว่าบริษัทมีตัวตนไหม เอ่อ ผลิตภัณฑ์มีออ ยอไหม นี่คือสิ่งที่เราตรวจสอบ ทีเนี้ยเราก็ไม่รู้เลยว่า เฮ้ย ต่อไปมันต้องตรวจสอบอะไรอีก มันก็ขนลุกกันไปหมดอ่ะ ทีนี้พอถูกหยิบเรื่องเก่าๆขึ้นมาอีก ดาราทุกคนก็พลอยกลัวเลยว่า เฮ้ย แล้วที่เก่าๆเราเคยรับงานอะไรกันบ้างมันมันกลายเป็นหลอนทั้งวงการจริงๆค่ะ
มันกลายกลายเป็นหลอน
ตอนเนี้ยหอมก็เลยแบบ ถ้างั้นขอความเป็นธรรมให้กับดาราคนอื่นๆได้ไหม เราอาจจะที่ผ่านมาเรารับงานอะเราก็ตรวจสอบได้เท่านี้จริงๆ การตรวจสอบเชิงลึกไปกว่านั้นมันไม่ได้อะมันมันไม่รู้ว่า <laughs> ว่ามันต้องตรวจสอบยังไงมันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยเรื่องที่อดีตที่มันจบไปแล้วอะมันพอถูกขุดขึ้นมาเรามีอะไรที่เราผิดหรือเราอะไรที่ผิดพลาดอีกไหมแต่จำได้ว่าเราเคลียร์ไปแล้วจริงๆเท่าที่เราดูดูคลิปที่ที่ที่พี่เขาออกมาพูดอะเราก็จำได้ว่าทั้งหมดมันเคลียร์ไปแล้วนี่หว่ามันมันผิดตรงไหนอีกวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กังวลนะ
อืมอืม เพราะหลังจากที่เราได้คุยกับเขาทางรายการแล้วเราได้มี continue หรือว่าติดต่อสอบถามเพิ่มไหมว่าผู้เสียหายจริงๆแล้วเขาเสียหายยังไงหรือทางนี้เขาให้ข้อมูลเรายังไง
คือในความรู้สึกเราถ้าผู้เสียหายอยู่จนป่านเนี้ยมันก็หมดอายุความไปแล้วป่ะสมมุติสมมุติว่าทำอะไรผิดพลาดจริงๆในอดีตอะมันหมดอายุความไปแล้วอะในในความรู้สึกเราแล้วถ้ามาเรียกร้องตอนเนี้ยเอาตรงๆนะถามเราว่าเราทำผิดพลาดเรื่องนี้เรื่องนั้นหรือเปล่าเราต้องกลับไปนึกเลยนะห้าปีที่แล้วหกปีที่แล้วคือเราทำอะไรไว้วะ
หกปีผ่านไป อ่า
มันเพราะจำได้ว่าพอมันเคลียร์จบไปแล้วมันก็คือจบ
อืม
แต่เท่าที่เราถามพี่เขาในรายการก็ถามพี่เขาว่าปัญหามีแค่นี้ใช่ไหมเพราะถ้ามีแค่นั้นน่ะหอมจำได้ว่าอันนั้นคือปัญหาใหญ่ที่เราเคลียร์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเราบริสุทธิ์จำได้ว่าตอนนั้นเราก็ชี้แจงไปแล้วว่าเราไม่ใช่แชร์ลูกโซ่จริงๆแล้วเราเหมือนเราไม่มีผู้เสียหายไปร้องอะไรทั้งนั้นไม่คือผลกระทบที่มีผลกระทบตอนนั้นก็คือว่าเอ่อคนกลุ่มหนึ่งขายสินค้าไม่ได้ล็อตแรกคนขายได้เพราะตอนนั้นยังไม่มีเหตุอะไรใช่ไหมคะแต่พอหลังจากนั้นที่ที่มันโดนแบรนด์ใหญ่ล้มเมจิกสกินล้มปุ๊บทั้งหมดขายไม่ได้ไม่ใช่แค่แบรนด์เราแบรนด์เดียวใครก็ตามถือสินค้าในระบบตัวแทนขายไม่ได้เลยเพราะความเชื่อมั่นเขาไม่เอา
อืม อืมตอน
เพราะมันคือเอฟเฟกต์ที่เกิด
ตอนนั้น มันคือเอฟเฟกต์ค่ะโดยที่ไม่ใช่ความผิดของเรามันเหมือนคนที่ลงลงเรือด้วยกันเฮ้ยวันนี้ลงเรือไปกับหอมไปไปด้วยกันเป้าหมายอยู่ตรงนู้นแล้วเวลามันล่มหอมก็ล่มไม่ใช่ว่าเขาล่มแล้วหอมรอดแล้วในวันที่ล่มหอมก็บอกว่าเฮ้ยหอมมีเรือฉุกเฉินให้นะหอมมีเสื้อชูชีพให้นะเดินเข้ามาเอาหอมช่วยเหลือฉะนั้นใครก็ตามที่เดินมากับหอมไปกับหอมอ่ะเรารอดไปด้วยกันแต่มันก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่ทิ้งไปเลยอ่ะกูขายไม่ได้เองกูขายไม่ได้แล้วก็ยอมจำนนก็จะมีซึ่งหอมก็เลยรู้สึกว่ามันไม่น่ามีผู้เสียหายที่ได้รับผลกระทบอื่นๆอีก
แสดงว่าหอมไม่คิดว่าเขาเป็นผู้เสียหายแต่เขาไปอยู่ไหนมาตั้งนาน
อืมหอมตอบไม่ได้ว่าผู้เสียหายท่านนี้คืออะไรจุดประสงค์คือต้องการอะไรแต่แค่มันมีความผิดปกติ
อ่า
มากๆแค่นั้นเองเสียชื่อเสียงอะเสียแน่ๆทั้งสี่คนถูกไหมคะหอมที่ได้รับผลกระทบคือหนึ่งอีเวนต์หอมถูก
อืม
cancel เพราะว่าเขาบอกให้ผลเลยว่ามันเสียภาพลักษณ์
อืม
แล้วก็แต่หอมเข้าใจเข้าใจเลยนะคะเพราะว่าเขาเป็นอีเวนต์ต่างประเทศแล้วแล้วต่างประเทศเขาซีเรียสเขาไม่รู้เรื่องเรื่องของไทยหรอกว่าเฮ้ยยิ่งมีข่าวอะเวลายืนหน้า backdrop มันดีมากนะเขาจะไม่รู้ตรงนี้เขาเขาแค่ไม่เอาดีกว่า
อ่า อ่า
กับเอ่อก็มีดาราที่ปฏิเสธการร่วมงานแต่เราเข้าใจจริงๆว่าทุกอย่างมันเป็น digital footprint ถ้ามาร่วมงานปุ๊บแล้วต่อไปภายในห้าปีขุดภาพนี้ขึ้นมาอีกเขาก็กังวลใจอันนี้ก็คือสิ่งที่เราได้รับผลกระทบแต่สิ่งที่เราได้รับกลับมาดีๆก็มีมุมดีๆก็มีอ่ะเราได้พรีเซนเตอร์สองตัว
อ๋อก็เลยปล่อยลูก
ก็บวกลบคูณหารเรายังกำไรอยู่
อ่า
ก็โอเค
หลายคนพอได้ดูรายการวันนั้นหลายคนมองว่าเราเป็นตัวแทนหมู่บ้านดาราหลายคนเลยมองว่าเราจะฟ้องกลับไหมด้วยความที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงทั้งสามคน
เออหอมตอบแทนคนอื่นไม่ได้จริงๆนะคะเพราะว่ามันก็ทั้งสี่คนเนาะได้รับความเสียหาย
อ่าอ่าใช่ใช่คุณป๊อป
แต่สำหรับหอมอ่ะ หอมยังไม่ได้ตัดสินใจเรื่องนี้ค่ะประเมินจากความเสียหายที่เกิดขึ้นณวันนี้ความเสียหายยัง ยังอยู่ในจุดที่หอมยังรับได้ค่ะ
อืม
ถ้าถึงจุดที่
จุดไหนที่เรารู้สึกว่าเรา
มันเสียหายมากๆเออ
จะต้องตัดสินใจใช้กฎหมาย
ถ้าเกิดว่าไม่มีใครร่วมงานกับหอมอีกเลยอุ้ยไม่ชี้แนวทางเดี๋ยวคนไม่ร่วมงานด้วยเพราะว่าคนอยากให้ฟ้องเยอะ
เออรู้สึกไงหลายคนเชียร์แบบว่าฟ้องเลยฟ้องเลย
เออ
คือการฟ้องอ่ะมันยุ่งยากมากนะคือมันต้องใช้เงิน ถ้าฟ้องฟรีก็ไม่ได้แต่ว่ามันใช้เงินไงมันมันใช้เงินแล้วมันเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาแล้วหอมก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดพลาดไปแล้วเขาฟ้องกลับเราได้ไหมหรืออะไรเงี้ยอันนี้อันนี้ในส่วนของตัวหอมนะ คือหอมยังไม่ได้เสียหายขนาดนั้นยังยังเอออย่างนี้ดีกว่าคือหอมยังมีโอกาสได้พื้นที่ในการชี้แจง ทุกคนเข้าใจหอมฉะนั้นเหมือนหอมรอดแต่กับคนอื่นที่ไม่ได้ชี้แจงเนี่ยหอมไม่รู้ว่าเขาจะยังไง
ก็ยัง
จริงๆอยากให้เขาทำอะไรถ้าเราไม่ฟ้อง
ก็พี่ก็ต้องแก้ข่าวให้หนูหน่อยว่าเออสิ่งที่พี่ได้รับมาจากผู้เสียหายพี่เข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งเรา
อืม
เราได้ไปตรวจเช็คด้วยตนเองหลังบ้านไหมล่ะ
หลังจากที่เป็นข่าว
กับสิ่งที่เขามาบอกเราแบบเนี้ยเนี่ย
ว่าว่าเราถูกต้องไหมอะเหรอคะ
เออเออไม่เออ
มันมีใบอยู่แล้วอะค่ะที่ที่เราถ่ายรูปเก็บไว้ แล้วก็มันมีข่าวเก่าๆที่เอ่อองค์การอาหารและยา confirm เราถ้าไป search ข่าวได้ก็คือเอ่อท่านผอ.สุภัทราเป็นคนบอกเองว่าเอ่อตัวเลขหลังกล่องที่ทำให้คนเข้าใจผิดท่านอธิบายไปแล้วว่า ตัวเลขแบบนี้มันอาจจะแปลกสักหน่อยแต่มันมีความหมายที่ถูกต้องไม่ใช่ตัวเลขที่เราเอามาสวมแต่อย่างใดค่ะ
แล้วกับเคสที่เขาบอกอ้างว่ามันมันมีมันอย่างเงี้ยเรากลับไปย้อนดูไหมว่า มันมันเป็นจริงหรือเปล่า
หรือหรือเราได้ถามเขาต่อไหมว่าจริงๆในสิ่งที่เขาร้องเรียนมามันเป็นเรื่องจริงไหมตามที่ ผู้เสียหายคนนั้นบอกว่าไปสองเสียหายไปสองแสนแสนกว่าอย่างเงี้ย หรือว่ายังไม่ได้คุยกันอีกเลย
เสียหายเรื่องอะไรอ่ะถ้าเสียหายในการซื้อสินค้า ซื้อทำไมเยอะก็ไม่รู้ <laughs> ไม่ใช่อ่ะเอาเอาไม่ใช่อย่างนี้ดีกว่า ซื้อสินค้าก็ต้องเสียเงินอ่ะ
เออซื้อมาได้
จะลงทุนก็ต้องเสียเงินอ่ะ
ต้องเสียเงินซื้อ
แล้วคือล็อตแรกมันขายได้จริงๆฉะนั้นล็อตแรกอ่ะคนลงทุนเท่าไหร่ล็อตสองลงทุนเยอะกว่าเดิมฉะนั้นไม่แปลกที่จะเสียหายมากกว่าเดิม แล้วทีเนี้ยไอ้ความ ความ ความตลาดผันผวนอะที่เราโดนเอฟเฟกต์มาก็ไม่ได้ผิดที่เราเราเองก็ได้ผลกระทบเรือที่เราขึ้นล่มเราล่มด้วยไม่ใช่ว่าเขาล่มแล้วตัวเรายังไปต่อขึ้นเรือยอชต่อไปได้ไม่ใช่เขาพังเราพังเหมือนกันมันคือลงเรือลำเดียวกันเออแต่หอมก็อย่างที่บอกค่ะหอมช่วยเหลือแล้วโดยการที่ให้มาเคลมหรือเปลี่ยนสินค้าแต่สิ่งที่หอมช่วยไม่ได้เลยคือการให้เงินคืน
อ่า
หอมให้อาชีพต่อไปได้เราต้องเราต้องไปด้วยกันต่อใครที่ไปกับหอมหอมหาสินค้าใหม่ให้แล้วไปด้วยกันซึ่งคนที่มาเปลี่ยนสินค้าสรุปเขาก็รอดไปกับหอมนะพอหอมเปลี่ยนเป็นครีมไฮลาบูเอาไฮลาบูมันก็ขายได้เอาเราก็รอดอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเราจ่ายเงินคืนปุ๊บแปลว่าเราปิดประตูฝังทุกคนถ้าทุกคนได้รับเงินทุกคนก็ปิดประตูฝังตัวเองเหมือนกันเพราะมันต่อยอดไม่ได้แต่พอให้เป็นสินค้าทุกคนเอาไปขายต่อได้แล้วมันมีเงินหมุนเวียนในธุรกิจ มันไปต่อได้อะค่ะมันอยู่ที่ว่าณตอนนั้นผู้เสียหายตัดสินใจอะไรไม่ไปต่อยอมเสียเงินหรือว่าอะไรหอมหอมไม่แน่ใจจริงๆผู้เสียหายไม่ได้ชัดเจนค่ะ
อืม อ่า อันใน part ของพี่หนุ่มเรา
ค่ะ
โกรธเขาไหมหรือว่าไงเพราะว่าพี่หนุ่มค่อนข้างที่จะกังวล
ไม่โกรธไม่โกรธแล้วรู้สึกดีด้วยที่พี่หนุ่มต่อสายหาเพราะว่าถ้าพี่หนุ่มไม่ต่อสายหาอาจจะโกรธเพราะว่าหอมก็จะโดนอยู่ฝ่ายเดียวไม่
อืม
ไม่ได้ไม่ได้โต้แย้งหรือได้เคลียร์ตัวเองจริงๆไม่ได้อยากไปโต้แย้งนะคะอยากไปเคลียร์ตัวเองมากกว่าค่ะ
ก็คืออยาก take action ให้มันเร็วที่สุดเพื่อที่จะ
จะได้จบ
ชี้แจง
อ่าแล้วก็ไปหอมก็ถามเลยว่ามีเรื่องอะไรบ้างแล้วก็เอาจริงๆบางอย่างหอมก็ตอนนั้นถามหอมหอมก็ไม่รู้หอมก็จำไม่ได้เช่นบอกว่ามีการเสียค่าสมาชิกสามร้อยหอมก็เสียเหรอวะเก็บค่าสมาชิกหรือเปล่ามันจำไม่ได้จริงๆอ่ะตอนนั้นแต่ถ้าตอนนี้ไปสืบค้นมาแล้วก็คือเราไม่ได้เก็บค่าสมาชิกนะคะแต่เป็นการเปิดบิลสามร้อยเพื่อซื้อสินค้า
ก็คือจ่ายเงินมาได้สินค้าไป
จ่ายเงินมาได้สินค้าไม่มีการเก็บเงินเปล่าหรือหา
อ่า
downline แล้วแล้วได้เงินไม่มีอะค่ะเป็นเรื่องการเมืองถูกไหมคะ
ทุกคน ใช่
อ่ะ ก็ ก็ถ้าเราไม่แกล้งโง่ก็ก็ดูว่าไปทางนั้นนะคะ
เพราะว่าพอเขาพูดอย่างนั้นพูดไป
ก็เขาก็ย้ำตรงนั้นหลายรอบอะไรเงี้ยมันหอมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเกมการเมืองหรือว่าอะไรด้วยความที่มันฟันธงไม่ชัดเจนค่ะแต่ว่ามันก็ชี้ชวนให้ให้น่าคิดไปทางนั้นแต่ตอนที่เราทำร่วมกันกับแบรนด์อ่ะเขายังไม่ได้ทำการเมืองนะคะก็ยังเป็นเหมือนเพื่อนกันทำงานอย่างเงี้ยค่ะวันนี้มันผ่านไปหกปีคนเราก็เติบโตในในอาชีพของตัวเองอะค่ะก็เป็นทางที่เขาใฝ่ฝันทีนี้สิ่งเหล่านั้นหกปีที่แล้วเนี่ยพอ พอเอามาพาดพิงเขามันก็กลายเป็นเขาถูกกล่าวหา ภาพลักษณ์นักการเมืองมันมันดูไม่ดีในสายตาเราอยู่แล้วอะค่ะพอมันมีภาพลักษณ์แบบนี้ขึ้นมาอีกมันก็อาจจะทำให้เขาเสียหายได้
อืมแต่ยังไม่ได้คุยกับแต้วกับมะตูมใช่ไหมครับ
ยังไม่ได้คุยค่ะ
เป็นไงบ้างมันสองเรื่องหนักในเวลาช่วงเวลาเดียวกันทั้งที่มันไม่ใช่เรื่องของเราขนาดนั้น
ก็ ใจคอไม่ดี พอวันหนึ่งเอามันก็ไม่มีใครอยากได้รถทัวร์เนาะมาลงแล้วเราก็ถามตัวเองว่าเราทำอะไรผิดวะเราไม่ได้ทำอะไรแต่ว่ามันเป็นเอฟเฟกต์จากคนรอบข้างที่มาถึงเราก็อยากให้ใช้วิจารณญาณในการรับสื่อเพราะว่ามันไม่มีใครอยากถูกโดนด่าในสิ่งที่เราไม่ได้ทำอะค่ะก็ใครที่ทำดีคิดดีเม้นดีกับหอมหอมก็ขอให้เจริญเจริญสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วก็สิ่งอะไรที่คาดหวังนะคะขอให้สมประสงค์แต่ถ้าใครคิดไม่ดีกับคนอื่นนะคะใครเคยด่าหอมโดยที่หอมไม่ได้ทำผิดหอมก็ขอเอ่อให้โอกาสแก้ตัวโดยการพิมพ์ขอโทษลงมาแต่ถ้าเกิดว่าด่าคนอื่นโดยที่เขาไม่ได้ทำอะไรผิดหอมก็ขอให้ชีวิตติดขัดสาธุ
อันนี้ขออีกนิดนึงอย่างเรื่องหมอดูเรามีอะไรจะเพิ่มเติมไหม จะได้จบจบเลย
เรื่องเรื่อง เรื่องหมอดูเอาจริงหอมไม่ได้เจออะไรแบบนั้นที่ที่ข่าวออกมา
อ่า
ก็ก็คงเป็นแพ็กเกจมั้งถ้าเราซื้อสายขาวเราก็ไม่เจอสายดำหรอก
อ่า
ไม่มีอะไรแบบนั้นค่ะ แล้วก็
อ่า
หอมก็รู้สึกว่าหมอดูอะเวลาเราเสียตังค์เราก็อยากได้หมอดูที่แม่น
อ่า
ส่วนใหญ่หอมไปดูดวงอย่างเดียว แล้วเขาก็ดูแม่นจริง
อ่า
อ่าส่วนเรื่องแบบนั้นที่ออกรายการทีวีไม่มีค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน Top Dara กันด้วยนะคะ